สวัสดีครับวันนี้ผมนำไปมวยสยามครับ บุกถึงค่ายมวยเพชรสมนึกปอทองทองทวี ที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เช็คฟิตการฟิตซ้อมของเกาะเต่าเพชรสมนึกครับ รายการออกก็แล้วนะครับเกาะเต่าครับ พิสูจน์อีกครั้งกับเพชรสังวาล อาทิตย์ที่สามเมษายนนี้ช่องเจ็ดสีครับ ต้องมาติดตามเชียร์เขา มีโอกาสจะเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายได้หรือไม่ครับ วันอาทิตย์ที่สามเมษายนนี้รู้ผลครับ ฝากแฟนมวยติดตามครับ ความเคลื่อนไหววงการมวยได้ที่ เพจนักสู้มวยสยาม และช่อง YouTube นักมวยสยามครับ มาดูการฟิตซ้อมของเกาะเต่าครับ หัวหน้าค่ายครับที่สมนึกต้นโศกครับ ดูแล การฟิตซ้อมไม่ขาดสายตาครับ ซ้อมหนักจริงๆครับเกาะเต่า ก่อนจะเข้าค่ายซ้อม ก็ออกไปวิ่งครับ สิบแปดกิโลครับถือว่าเยอะมากครับวิ่งสิบแปดกิโลก่อนเข้าค่ายซ้อมครับ นะครับน้องครับเกาะเต่าครับ ถามนะครับ
นี่ครับผม
ไงซ้อมมากี่วันแล้วเนี่ย
ซ้อมมาได้สามอาทิตย์กว่าครับ
อ๋อถือว่าซ้อมเยอะไง
ครับผม
เป็นไงได้พอรู้ว่าได้ชกกับเพชรสังวาลอีกครั้งมีความรู้สึกไง
ก็ตื่นเต้นดีครับ เผื่อจะมีโอกาสครับผม เผื่อจะมีโอกาสได้เข้ารอบด้วยฟลุกครับ
ครับ ไม่ไอเพราะว่าเราก็เคยชกกับเพชรสังวาลมาแล้วเนาะแฟนมวยก็รู้ว่าเป็นยังไง
ใช่ครับผม ครับ
ตอนแรกก็คิดว่าเพชรสังวาลน่าจะไม่ได้ไม่ได้ชกแล้วเพราะทำหนักไม่ได้แต่สุดท้ายก็ได้เข้ามาชกเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องมาพิสูจน์เราใหม่ ซึ่งจะต่อยวันอาทิตย์ที่สามเมษายนนี้นะ
ใช่ครับ
ครับ พี่สมนึกครับได้ล่ะ แล้ว มีความหนักใจไหมเรื่องน้ำหนักของเราเนี่ย
เรื่องน้ำหนักก็ไม่ได้หนักใจครับ สบายเป็นน้ำหนักปล่อยน้ำหนักพอดีครับ
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับเราน้ำหนักปล่อย
ปล่อยๆก็ห้าสิบสี่ห้าสิบสามอย่างเงี้ยครับ
ห้าสิบสี่ห้าสิบสามก็ถือว่าน้ำหนักปล่อย เพราะวันที่สามเมษายนเราต่อยร้อยสิบสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ร้อยสิบสี่ก็ประมาณห้าสิบสองกิโล
ใช่ครับผม
อ๋อก็น้ำหนักก็ไปไป ไม่ได้ลดไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
อ๋อครับ เห็นไหมครับ ก็ถามความรู้สึกนะครับว่า วันที่สามเมษายนนี้เตรียมแผนไปสู้ไงครับกับเพชรสังวาลคู่กับเป่าครับ
เออเดินเดินชนอย่างเดียวครับ เพราะว่าเขาทำน้ำหนักเยอะครับ
อืมอาศัยว่าเพชรสังวาลทำน้ำหนักเยอะใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมครับ
ถ้าเขาทำได้ก็ต้องเราก็มีลุ้น
ครับ
บุกยุบถ้าเขาทำมาได้ล่ะเราก็ถือว่า
สู้อย่างเต็มที่ครับ
ครับเกิดเพชรสังวาลทำมาได้ก็ถือว่าเรามีวาสนาได้เข้ารอบรองกันทีเลยนะ
ครับผมครับ
ครับ ถึงจะทำได้ไม่ได้ก็ต้องได้ชกกับเพชรสังวาลเยอะเนาะ
ใช่ครับ
ครับต้องต้องเต็มที่อยู่แล้ว
เราต้องต่อยเต็มที่ครับ
ครับ
ต่อยให้สนุกครับ
ครับ
มันทุกนัดครับ
ครับ
ต่อต่อยครับ
ขอเตาอยากถามความรู้สึกไงครับวันที่สามเมษายนนี้ต่อยเพชรสังวาลครับ ฝากอะไรถึงแฟนมวยถึง เอฟ ซี บ้างครับ
ครับฝาก เอฟ ซี และแฟนมวยครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเต็มที่ทุกไฟท์ทุกครั้งที่ขึ้นเวทีครับผม
ครับ เกาะเต่าไม่ใช่ตัวเต็งมารอบแต่มีวาสนาอาจจะได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศก็เป็นได้ครับ วันอาทิตย์ที่สามเมษายนนี้ เอฟ ซี ไม่ควรพลาดครับติดตามเชียร์เกาะเต่า ทางช่องเจ็ด เอช ดี ครับ